สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้านิคมอุตสาหกรรม AEC จังหวัดอุบลราชธานี นิคมแห่งแรกในอีสานใต้ โดยคาดว่าเฟสที่หนึ่งนะครับจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมให้นายปองพลอดิเรกสารประธานกรรมการบริษัทอุบลราชธานีอินดัสทรีจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเข้าพบเพื่อรายงานความคืบหน้าโครงการนิคมอุตสาหกรรมอุบลราชธานีซึ่งถือเป็นนิคมแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้สำหรับนิคมอุตสาหกรรมอุบลราชธานีนี้มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสามร้อยสาม ไร่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลนากระแซงตำบลทุ่งเทินอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานคาดว่าเฟสที่หนึ่งจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนิคมอุตสาหกรรมอุบลราชธานีสอดรับกับนโยบายการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วยให้เกิดประโยชน์ทั้งในเรื่องการพัฒนาสังคมพื้นที่และยังเป็นฐานการผลิตของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าและบริการต่ำลงจะสามารถแข่งขันในตลาด ซี แอล เอ็ม วี และช่วยให้เกิดการสร้างคนในท้องถิ่นได้กว่า สองหมื่น อัตราในภาคอีสานทำให้มีรายได้ จี ดี พี สูงขึ้นทั้งนี้คาดว่าหากนิคมนี้สำเร็จจะทำให้เกิดมูลค่าการลงทุนไม่ต่ำกว่า หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายโดยจะเน้นอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารอุตสาหกรรมการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพรวมถึงอุตสาหกรรมเป้าหมายหรือว่า S-Curve โดยเฉพาะหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติอุตสาหกรรมอย่างขั้นปลายอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพอุตสาหกรรมการผลิตและซ่อมบำรุงเครื่องจักรและศูนย์เครื่องจักรอัตโนมัติสำหรับการเกษตรและอุตสาหกรรมจากการส่งเสริม Bio Economic Hub ทั้งนี้ศักยภาพการเชื่อมโยงของโครงการมีทั้งรถไฟทางคู่และท่าอากาศยานอุบลราชธานีที่จะช่วยสนับสนุน การเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าในระดับนานาชาติ รวมทั้งยังมีจุดผ่านแดนที่สำคัญที่จะทำให้การขนส่งจากกรุงเทพหรือจากท่าเรือภาคตะวันออกไปสู่พื้นที่ได้สะดวกขึ้น โดยพื้นที่ดังกล่าวอยู่ห่างจากท่าเรือแหลมฉบังประมาณ หกร้อย กิโลเมตร ห่างจากท่าเรือดานังประเทศเวียดนามประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ห่างจากช่องจอมประเทศกัมพูชาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ห่างจากช่องสงำชายแดนประเทศกัมพูชาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร และห่างจากช่องอานม้าชายแดนประเทศกัมพูชาประมาณ หกสิบแปด กิโลเมตร นี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าของนิคมอุตสาหกรรมอุบลราชธานี นิคมอุตสาหกรรมแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานีที่จะมาปลุกเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีให้มีความคึกคัก เพิ่ม จี ดี พี ให้จังหวัด เพิ่ม จี ดี พี ให้ภาคอีสาน สร้างงานสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่นับหมื่นตำแหน่งกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารความคืบหน้า หรือข่าวการพัฒนาอื่นๆที่น่าสนใจ เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเรา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ